เฮ้ออยากได้ game pass จังเลย ทำไงดี ไงกำลังมองหาร้านเติม game pass อยู่เหรอ ร้านนี้เลย ร้าน BuddyFarm รับ gift game pass และฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Anime Fighter Blox Fruits King Legacy Shindo และยังมี map อื่นๆอีกด้วยนะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนนะครับ การ AFK นะครับ ห้องกาลเวลานะครับ เราจะใช้ทิทนี่กับ nox เนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทิทนี่กันก่อนเนาะนะครับ อ่าตามมากันเลยครับ วิ่งกันนะครับเอออ่า อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมีโปรแกรมนี้ก่อนนะครับทิทนี่นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์นะครับ ไว้ในใต้คลิปให้นะครับนะ อ่าอันดับแรกนะครับ เราจะต้องมาเซตที่ continue นะครับ เป็น playback นะครับ ให้เป็นติ๊กถูกอย่างนี้เนาะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ record เราเนี่ย ก็คือการอัดเนาะ ก็คือเราเลือกเอานะครับว่าเราจะใช้ในการอัดอะโดยคำสั่งลัดอะส่วนของพี่จะเป็น เอฟ แปด เนาะ ใครจะเลือกอันไหนแล้วแต่เลยนะครับ อ่าส่วน playback นะครับ ก็คือให้เริ่มนะครับ ให้เริ่มใช้งานนะครับอ่าส่วนของพี่ก็จะเลือกเป็น print screen นี่เป็นคำสั่งลัดนะครับ ในการเริ่มเนาะ เราอย่าเข้าใจผิดกันนะครับ อันนี้อัดนะครับ อันนี้เริ่มนะครับ อ่าทีนี้มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ เราก็จะเริ่มนะครับพี่ก็กด M ก่อนเลยปุ๊บ อันนี้เราจะเริ่มอัดแล้ว เราก็กดที่ เอฟ แปด เลยครับปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็กด เราจะใช้แค่ W นะครับ W A S D นะครับ เมาส์มือไม่ต้องใช้นะครับ เราก็วิ่งไปเลยครับปึ๊บส่วนของพี่ก็จะวิ่งเป็นคล้ายๆวงกลมเนาะ บางทีก็อย่างนี้มั่งนะครับ นี่ ของพี่มันเร็วไปนะครับ ก็เลยแบบเออวิ่งแบบซอฟๆบ้างวิ่งไปเรื่อยๆครับ เราก็กำหนดเอาเองเลยนะครับ อันนี้มันอาจจะเร็วไปหน่อยเนาะ เพราะว่าพี่เตยซื้อครบหมดทุกอัน ส่วนของน้องๆก็แล้วแต่ที่น้องอยากจะวิ่งเลยครับ อ่าพี่ก็อัดไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วพี่ก็จะวิ่งกลางด้วย อยากวิ่งกลางครับ แล้วแต่เราอยากจะอัดเลยครับ ชอบแบบไหน กะไม่ถูกเลย ของพี่เตยวิ่งเร็วมาก <laughs> เออ ของพี่เตยวิ่งเร็วมากนะครับ กะไม่ถูกเลย อ่ะ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่เดิมเนาะ พยายามกลับไปที่เดิม แล้วก็ให้มันอยู่ตำแหน่งเดิม อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เราให้เรากดหยุดเลยครับ เอฟ แปด ปึ๊บ นะครับ เราก็มาดูก่อนปึ๊บ เราเซตอะไรเรียบร้อยหมดยัง อ่า เสร็จแล้วนะครับ แต่อันนี้อย่าลืมนะครับ ให้มันเป็นติ๊กถูกนะ นะครับ มันก็จะ นะครับ ทำงานตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กถูก มันจะทำงานแค่รอบเดียว อ่า เดี๋ยวเราลองมากดดูนะครับ ของพี่นะครับ จะเริ่มอยู่ที่ Print Screen นะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้พอดีพี่กดอัดใหม่อีกรอบนึงเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับ กดแล้วมันไม่ติด ก็เลยอัดใหม่แล้ว อ่า ลองมาดูกันนะฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ นะครับ เดี๋ยวพอเราวนลูปอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนะครับ สอนวิธีการใช้ nox นะครับ อ่า มันก็จะเล่นตามที่เราอัดไว้เลยนะครับนะ อ่า เป็นไงครับ มันก็จะเล่นตามที่เราอัดไว้เลย เป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่า มันก็จะดูดเลยเรียบร้อยนะฮะ เป็นไงบ้างครับ เก็บทุกเม็ดนะฮะ อ่า อันนี้เสร็จแล้วรอบนึงครับ แล้วมันก็จะต่อเนื่องเลย เห็นไหมครับ อ่า นะครับ แล้วก็นะครับ ราวๆนะครับ ถ้าเปิดของพี่ที่ของพี่เปิดนะครับ อย่างน้อยก็ได้ ห้าร้อย บวกขึ้นไปอะครับ นะครับ ผลที่เราทำมานะครับ อย่างน้อย ห้าร้อย บวก ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงอะ ตีไป สิบสอง ชั่วโมง นะฮะ อย่างน้อย ห้าร้อย ห้าร้อย ชิ้นขึ้นนะฮะ อ่า เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะไปสอนนะฮะ nox ใช้ nox กันเนาะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราหยุดก่อนละกัน แค่นี้ก่อนนะครับ ของอันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเราไปหน้า nox กันเลยดีกว่านะครับ ส่วนของ nox ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราออกจากออกไปหน้าแรกก่อนอ่า ส่วนของ nox นะครับ นะครับ ส่วนของ nox นี่เราโผล่ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ อันดับแรกก็ขี่ขี่ก่อนเลยนะครับ อันดับที่สองมาที่ตรงนี้เลยครับนะครับ ส่วนใหญ่พี่ก็ไม่ได้ใช้คำสั่งลัดอะไรหรอกนะครับ อ่า เราจะ record นะครับ อันนี้พี่เซตไว้อยู่แล้วเนาะนะครับ อ่า ให้เรามาที่นี่นะครับ ปุ่มนี้นะครับ หรือจะกด เอฟ หนึ่ง ก็แล้วแต่เนาะนะครับ แต่ของพี่ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กด เอฟ หนึ่ง อะครับ เมาส์จิ้มไปอย่างเงี้ยแหละนะครับ กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า record เลยปุ๊บ อ่า เข้า เข้ามาที่เกมปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้แค่ลูกศรนะครับ มาถึงพี่ก็วิ่งไปเลยครับ ใช้แค่ลูกศรเท่านั้นนะครับนะ วิ่งไปเลย เหมือนเดิมครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ อ่า เราก็ใช้ลูกศรครับ วิ่งไปเลยครับ วนเหมือนกันครับ คือแล้วแต่คนที่ ที่เขาจะอัดกันเนาะเนาะ ว่าจะอัดแบบไหนแล้วแต่เรานะครับ เราชอบแบบไหนแล้วแต่ของพี่ก็เล่นของพี่เองนะครับ นะครับ พี่จะเอาวงนอกก่อนเนาะ ถึงไม่ถึงพี่ไม่รู้นะครับ แต่พี่เอาวงนอกก่อนนะครับ พอครบรอบแล้วก็ค่อยไอ้นี่เอาเนาะ ขาวจัดมองทางไม่ค่อยเห็นเลยครับ อ่า อันนี้น่าจะครบรอบนึงถูกไหมครับ อ่า พอครบรอบนึงเสร็จแล้วนะครับ พี่ก็จะวิ่งวงในแล้วนะฮะ วิ่งวงในอีกรอบหนึ่ง นี่วิ่งวงในไปเลยครับ เพื่ออะไร เพื่อให้มันเก็บทั้งหมดนะครับ ของพี่จะเล่นแบบสองรอบนะครับ เห็นไหม เมื่อกี้ เมื่อกี้เจอวงนอก อ่า มันก็พอดูดอยู่นะฮะ พี่เล่นสองรอบเลย อ่า พอครบรอบเสร็จนะครับ เราก็กลับมาจุดเดิมเนาะ จุดเดิมก็คือตรงนี้ ถูกป่ะ จุดเดิม จุดเดิม แล้วก็มันหันหน้าไปทางไหนก็ให้มันหันไปทางเดิมนะครับ ให้มันหันไปทางเดิมใช่ไหม หันทางนี้ใช่ไหม อ่ะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เมาส์ชี้กดหยุดเลยครับ ปึ๊บ หลังนี้เราจะได้มาครับ เห็นไหม เราก็เขียนไปเลยครับ อันนี้ตั้งชื่อเอง คลิกไปเลยครับ มา นะครับ แล้วก็กดเลือกรูปเฟืองนะครับ แล้วก็กดว่าดำเนินการจนกว่าจะกดปุ่มหยุดนะครับ กดบันทึกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดใช้นะครับ อ่า มากดที่ตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ลองดูนะครับ อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เรา เราอัดไปเนาะ อ่า ดูนะครับ มันก็ไม่ถึงกับเป๊ะมากหรอกครับ เพราะว่ามัน มันขึ้นอยู่กับเราวางจุดนะครับ ว่าเราวางเป๊ะหรือเปล่า ถ้าเราวางเป๊ะมันก็จะอยู่แบบรูป รูปเดิมตลอดไปเรื่อยๆเลยครับ นะครับ อ่า อันนี้แปลว่าคนละลูปแล้วเห็นนะ ครับ อ่า พี่ก็จะแนะนำเรื่องสัตว์ขี่หน่อยนะครับนะ แนะนำว่าให้สามารถปีนป่ายได้นะครับ เพราะว่าบางทีนะครับ เราใส่สัตว์ขี่บางอย่างแล้วมันติดแล้วมันปีนป่ายไม่ได้นะครับ อ่า อย่าลืมเปลี่ยนกันด้วยนะครับ นะครับ เนี่ย อ่า วางไม่ตรงนะครับ มัน มันก็จะเพี้ยนอย่างนี้เนาะ แต่มันก็จะได้เหมือนกันเนาะครับเนาะ แต่เพราะว่ามันจะ มัน มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะวิ่งยังไงก็ต้องวิ่งทั่วอยู่ดีเนาะครับ เนี่ยครับ มันก็จะวิ่งวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ อ่า อันนี้นะครับ เสร็จรอบที่หนึ่งนี่ พอรอบที่สองจะเริ่มทำ ทำ ทำงานแล้วเห็นปะ อันนี้คือรอบที่สอง อ่า รอบแรกเป็นไง มันก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนาะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับ แล้วแต่คนอัดเลยนะครับ อ่า อ่า อันนี้รอบที่สองนะครับ เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ อ่า ถ้าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกพี่ด้วยนะครับนะ